ข่าวแรก
อืม
ต้องขอไปแสดงความยินดีกับน้องเนเน่กันก่อนเลย
ครับ ถูกต้องเลยเนเน่ AF สิบ แม่ถ้าใคร
ตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล
ไม่อดีตไงอ้ดีตอดีตเขาคือ
ว
เค เอฟสิบอ่าตอนนี้นี่ต้องชื่ออะไรนะ
อ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าเป็นภาษาจีน
Zheng naixin
อ่าแพรเขารู้จักดีภาษาจีนเพราะว่าเรียนจีนอยู่ด้วยแล้วก็ติดตามรายการนี้ด้วย
อ่า ติดตาม ใช่ติดตามน้องคอยส่งกำลังใจให้น้องตลอดเลย
นะครับผม อืมเห็นว่าเธอเนี่ยอาจจะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในศิลปินของจีนแล้วครับ เดี๋ยวติดตามข่าวนี้กันหน่อยครับ อ่ะเนเน่นะครับผมก็วันนี้เลยนะครับ คนไทยก็เอาใจเชียร์และก็โหวตเป็นอย่างมากเลยสำหรับเนเน่พรณพันธ์ครับ หรือว่าที่พระแพรบอกเมื่อกี้ Zheng naixin นะฮะสาวไทยวัย ยี่สิบสอง ปีครับ สาวไทยหนึ่งเดียวในรายการ CHUANG 2020นะฮะของ Tencent Video ครับที่จัดขึ้นเพื่อตามหา เจ็ด สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของจีน ภายใต้สังกัด Tencent Pictures ครับ และก็ Sony Music และล่าสุดครับผลโหวตประจำวานนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะฮะที่เปิดเผยผ่านทาง Facebook Fanpage วี ที วี Thailand พบว่าเนเน่เนี่ยได้รับผลโหวตมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับ
นี่ ทั้งนี้นะคะในวันเสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ทางรายการก็จะจัดการแสดงครั้งสุดท้าย แล้วก็จะประกาศผลผู้ชนะ เจ็ด คนนะคะ ในรูปแบบรายการสด ซึ่ง วี ที วี ประเทศไทยก็เตรียมจะนำเสนอการออกอากาศในรูปแบบของสดซ้อนสดค่ะ
อืม
โดยจะออกอากาศพร้อมกับประเทศจีนนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน วี ที วี ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมารู้จักกับเนเน่กันหน่อยสำหรับเนเน่นะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบอ๋อเพิ่งผ่านวันเกิดเธอมาเองไม่นานนี้นะและปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ดครับสาขาการออกแบบสื่อสร้างสรรค์เส้นทางดนตรีกันบ้างฮะเริ่มต้นเข้าแข่งขันรายการ
อืม
Academy Fantasia ซีซั่นที่ สิบ หรือว่า AF สิบ ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนที่จะร่วมทำเพลงในฐานะนะครับสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Milkshake ภายใต้สังกัด Hello Society ครับในเครือ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับนอกจากผลงานด้านการร้องเพลงแล้วฮะเนเน่ก็ยังได้ร่วมแสดงซีรีส์เพราะเราคู่กัน Together the Series ด้วยแหละครับ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงต่างๆอีกมากมายนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ อาทิเช่นงานถ่ายแบบพรีเซนเตอร์ แล้วก็ยังมีการร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงนำภาพยนตร์ต่างประเทศนะคะ เช่นภาพยนตร์เวียดนาม เรื่อง Let Match ทรี ค่ะ แล้วก็ยังมีภาพยนตร์จีนเรื่อง The Doll ด้วย
อืมพอได้เข้าร่วมแข่งขันรายการช่วงเอ้อหลิงเอ้อหลิงครับเนเน่ก็ได้สร้างความประทับใจให้กับ mentor และผู้ชมในตอนแรกด้วยการร้องเพลง Best Part
งานนั่นคุณคุณ
อ่า ใช่ของ Daniel Caesar นะฮะจนหวงจื่อเทาอดีตสมาชิกวง เอ็กโซ คอมเมนต์ว่าคุณทำให้ผมใจเต้นจนกลายเป็นกระแสในชั่วข้ามคืนเลยครับ
อืม โหวตรอบสุดท้ายนะคะ ได้แล้วล่ะค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ไปจนถึง สี่ กรกฎาคมเลย สามารถดูรายการช่วงเออหลิงเออหลิงฟรีได้ที่แอปพลิเคชัน วี ที วี ด้วยนะคะ เห็นน้องเนเน่ร้องแล้วไง
ครับ
Best Part อยากเห็นคุณโบ๊ทร้องบ้าง
อืม You're the best part ทำไม
เอาแค่นี้เหรอ
อ๋อร้องเป็นแค่นี้แหละผมท่องมาท่อนนี้ Best part
เมื่อกี้ที่ฉันเห็นคุณร้องยาวมากเลยนะเอาร้องแค่นี้เหรอ
โอ้ยไม่ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราร้องเพลงเพราะเราก็แบบเก็บเก็บไว้ของที่ต้องเก็บไว้
อ๋อของดีต้องเก็บไว้แหมอะเราก็เป็นกำลังใจให้น้อง Nene ด้วยละกันนะคะใกล้แล้วนี่สี่กรกฎาคมใช
<laughs> ครับผมถูกต้อง โหวตกันได้จนถึงวันเสาร์ที่จะถึงเลยนะครับไม่งั้นก็ขอให้ได้เป็นหนึ่งในเจ็ดสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปด้วยนะครับอืม
่ ถูกต้องแล้วค่ะ